ครับต่อเนื่องอย่างครบวงจรเป็นโครงการที่เทศกาลเข้าพรรษาประกอบด้วยการหล่อเทียนตกดับจนได้รับความสนใจสนับสนุนจากเทศบาลนครสงขลาเป็นอย่างเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเดียวกัน หกอำเภอของจังหวัดสงขลาก็ได้มาสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ท่านเงยหน้าเลยครับท่านนายอำเภอเงยหน้าครับ
จะเป็นเศรษฐกิจกว่า